นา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  นานานาโอ้ โถเอ้ยอืมเออเออ เอาเออสแมนตาโอ้โทษทีจ้ะเวนส์เดย์ฉันขอยืมเมจิกสีส้มหน่อยสิ
อืมแถวนี้ไม่มีปากกาเมจิกสีส้มหรอกนะ
อ่าโอเคงั้นฉันเอาแท่งอื่นก็ได้
หลบหน่อยทิ้งโอ้ย เออว่าแต่เครื่องเขียนอะไรที่เวนส์เดย์จะมีล่ะฮะเฮ้
งั้นก็มาดูกันเลยสิ
เยี่ยมเลย sis
เฮ้นี่รอด้วยสิ
ไงคะทุกคนแล้วเราจะเริ่มจากอะไรดีล่ะ
ก็ต้องเป็นปากกาเมจิกสิ
ว้าวมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
แหง่อยู่แล้วอ๋อ ฮ่าฮ่า
แหมแหมแหมเล่นใหญ่กันน่าดูเลยเอาเลยกดไลค์กันด้วยนะครับ
เราจะใช้ขวดและแก้วเพื่อทำเป็นปลายของปากกา ค่อยๆตัดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะติดมันด้วยกาวร้อนจากนั้นเราก็จะใช้
แผ่นโฟมวงกลมโดยเราจะใช้มันปิดปลายท่อกระดาษแข็งทั้งสองฝั่ง
เราจะใช้ท่อที่เล็กกว่าเพื่อทำเป็นฝาสำหรับ ฮะ
ได้แล้ว
เฮ้เดี๋ยวสิ
ติดพลาสติกลงไปเพื่อให้มันมั่นคง
เธอจับเมือกอย่างฉันไม่ทันหรอก อุ้ย
เก่งนี่แซมมี่นี่แหละที่เราต้องการปกติฝาปากกาเมจิกต้องมีที่เสียบด้วยเราก็แค่ติดลงไป
อ่าฮะระหว่างนี้ฉันจะทำฐานของเมจิกให้เสร็จและติดชิ้นส่วนไว้ตรงปลาย
มาเริ่มทำสีกันเถอะของเธอจะเป็นสีดำส่วนฉันจะเป็นสีชมพูเราจะเริ่มแล้วนะ
รับไปสิ คอยยังชั่วเย่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
นี่เธอเป็นใครแล้วน้องสาวฉันอยู่ไหนฮะเดี๋ยว
โอ้ โอ้
อ๋อโอเค
โอ้แม่เจ้าขนาดฉันยังทำไม่ได้เลย
มาทำให้เมจิกของเราเขียนได้กันใช้ใยสังเคราะห์มาม้วนให้เป็นลูกบอลแบบนี้
จากนั้นก็จุ่มลงไปในสบู่เหลว และน้ำสลับกัน
เฮ้
เฮ้บอกว่าสลับกันไง
ใช่หยุดนะเจ้ามือจอมซน เยี่ยมเลย <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาสแมนธาหยุดเล่นได้แล้ว
วู้ฮู้
เอามาให้ฉันเลยงานเรายังไม่เสร็จเลยนะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
และฮึบ เอิ่ม ฮึบสิ อ่าฮะก็ยังชั่วตอนนี้ฉันพร้อมทำต่อแล้ว
เฮ้ฉันก็อยากทำบ้างนะเร็วเข้า ฮึบฮะแซมมี่
เธอใช้เวทมนต์อะไรของเธอ
โอเคงั้นฉันทำด้วยมือก็ได้มาเปลี่ยนลูกบอลนี้ให้เป็นทรงกระบอกกันฉันขอฝาขวดหน่อยสิ
เอาไปเลย
ได้แล้วเราจะเจาะรูกว้างๆบนฝานี้และติดห่วงนี่ลงไป
ระหว่างนี้ฉันจะทำฝาปิดเองเรามาทำตัวกั้นโดยติดไส้ปืนกาวร้อนไว้ข้างในกันเถอะ
ตอนนี้ได้เวลาเติมปากกาเมจิกเราแล้วมาทำกันเถอะวู้ฮู้ เอาช่วงตกแต่ง นางฟ้าแสนดีมาช่วยแล้ว
<laughs> นางฟ้าอะไรน่ะ
นางฟ้าไม่ช่วยคนที่ลบหลู่หรอกสู้ฉันจะช่วยเธอ
ช่างเหอะ
บอกไปเลย เออเจ้าปีกบานี่ บอกนางฟ้ามาว่าเธอต้องการอะไร
อืม
อ่ะฮะรู้แล้ว รอแป๊บนะ
ว้าว
เธอชอบเวอร์ชันนี้ไหมล่ะ
โอ้ น่ารักจัง ขอบคุณนะนางฟ้าแซม ฉันจะเพิ่มรายละเอียดด้วยตัวเอง
ส่วนฉันไม่ต้องใช้นางฟ้าหรอก <laughs> ฉันชอบค้างคาว มาแค่ไหนก็ยังไม่พอ
เหมือนสายรุ้งที่ไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปจริงไหมล่ะ
โอ้ โทษที
อืม โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเมจิกยักษ์พวกนี้ทำอะไรได้บ้าง
เราทำให้มันเจ๋งได้กว่านี้อีก โอ้มาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ยเ
ฮะ
ฮะ
เออแย่แล้วเรา
เฮ้ยแซมมี่
เฮ้มานี่นะ
นายเจอปัญหาใหญ่แน่
เออ โอเคทุกคนฉันฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เราจะใช้เทปติดนายไว้จะได้ไม่ก่อกวนอีก
โถไม่เอานะฉันก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกัน เร็วเข้าสิ
ถ่ายสีใครเอ่ย
นี่เรามาทำเทปยักษ์กันไหม
เอาสิแต่ต้องเป็นสไตล์เวนส์เดย์นะ ตัดกระดาษลังเป็นรูปทรงที่ต้องการ แล้วทากาวไปรอบๆทั้งสองด้านอ่าฮะ โอ้โหอย่างกับรั้วรอบสุสานแน่ <laughs> สู้ทำชิ้นส่วนแบบนี้เพิ่มอีกนะ
เฮ้เธอเป็นผู้คุมเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วไงล่ะและฉันยังมีงานทาสีอีกเยอะเลย
ฉันจะทำเอง เธอก็รู้ว่าฉันชอบทาสีแค่ไหน
แซมมี่
เฮ้ย ทุกคนคะระหว่างที่สองคนนั้นตีกันฉันก็คิดอะไรออกละแม้ว่างานชิ้นนี้
ควรจะดูน่ากลัวแต่มันก็สดใสได้นี่นะไม่เลวนี่แต่ฉันก็อยากเติมนี่ลงไปด้วย
ฉันนึกไม่ออกเลยว่าแมงมุมจะตัวใหญ่ขนาดไหน
และเราก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน
คงหาเทปขนาดใหญ่แบบนั้นได้หรอกนะ
ไม่ต้องหาหรอกเพราะเราจะใช้พลาสติกกันกระแทกแทนติดไว้ด้วยกาวสองหน้า
และนี่ก็ชิ้นสุดท้าย
เจ๋งเพลินดีด้วย บีบหมดแล้ว งั้นก็ฉีกออกไปเลย
ฉันลืมแล้วว่างานสไตล์อีนิดชิ้นต่อไปเป็นอะไร
โถเอ๋ยเธอไม่ได้จดเอาไว้ในกระดาษโน้ตหรอกเหรอ
อ๋อใช่แล้วแล้วมันก็สดใสมากๆเลยเรามาทำให้มันใหญ่กว่านี้กันเถอะ
ไม้บรรทัดดินสอ <laughs> ตัดกระดาษโฟมให้เป็นแถบเท่ากันหลายๆเส้นกันเถอะ
เอ้ยเอ้ยใครแยกสายรุ้งจากกันเนี่ย
ทีนี้เราก็จะแยกสีพวกมันวางซ้อนกัน เยี่ยมเลย และก็จะใช้กาวแท่งติดไว้เข้าด้วยกันแบบนี้
เฮ้จะไปไหนนะเจ้าเมือกเราต้องใช้มันทำงานชิ้นนี้นะ
วางฉันลงนะ
โอ้ดูสิ อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน
เราจะใช้พลาสติกใสแผ่นใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และกระดาษโน้ตแบบแปะก็เสร็จแล้ว
อียังกับใครอ้วกออกมาเป็นสายรุ้งเลย
อย่างน้อยก็สังเกตง่ายแหละ
เหรอ ไหนลองดูซิ
เฮ้ย ตลกตายละสแมนธาทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย
หืมไหนดูซิอ่าฮะถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็ เอ่อ <gasps> อี เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
เธอโดนแล้วล่ะซู
นี่แกล้งฉันเหรอ
โถไม่เอาน่ะพี่สาวแค่สีกวอชเองล้างออกได้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอเห็นก็ลองป้ายเธอหน่อยเป็นไงฮะ นี่เธอใช้สีกวอชหมดเลยเหรอโถเอ้ยงั้นฉันจะทำเองก็ได้แล้วเธอจะต้องมาขอแบ่งจากฉันแน่ๆเทกาวลงไปในชามแป้งข้าวโพดจากนั้นก็สีเพน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนได้เป็นเนื้อข้นหนึบ
โอ้เจ๋งสุดๆเลยเยี่ยมมากเลยซู
โอเคแซมคนแรกได้รับการให้อภัยแล้ว
งั้นฉันจะช่วยทำงานนะบอกมาสิว่าต้องทำอะไร
เราจะต้องผสมเจลอาบน้ำลงไปในนี้แล้วก็นวดให้เหมือนแป้งเลย
โอ้ฉันชอบจัง
ทีนี้ก็ใส่สลามลงไปขอบใจนะสแมนธาปิดฝาให้แน่นเพื่อไม่ให้มันแห้ง ดูเหมือนสีกวอชหรือยัง
เฮ้แล้วสีอื่นๆล่ะ อะโอ้
ตุ้ม
เราจะทำแพ็กเกจก้นแข็งจากกระดาษสีแผ่นใหญ่ และติดให้แน่นหนาด้วยเทปสองหน้า แต่มันดูเรียบๆไปนะ
ดูสิสิว่าฉันได้อะไรมาฉลากขอคืนดีไง
ฉันไม่ถือเรื่องที่เธอแกล้งแล้วกันดีกันนะ
โอ้
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลืมฉันกันแล้วเหรอ
ถึงจะอยากลืมก็ลืมไม่ลงหรอกสู้แล้วเธอจะให้ฉันเล่นนี่ด้วยไหม
เลือกสีสิ
แต่เรามีงานสไตล์อีนิดสามชิ้นและสไตล์เวนส์เดย์แค่สองชิ้นเอง
โอ้ใช่แล้วงั้นเรามาทำเพิ่มกันอีกชิ้นกัน
และฉันก็รู้แล้วว่าอะไรปากกาของหวานสุดเซอร์ไพรส์สแมนธาช่วยทำโคนจากท่อนี้ทีสิ
จัดให้ตามคำขอระวังนิ้วกันให้ดีนะคะทุกคน
เยี่ยมเลยทีนี้เราก็จะติดเทียนสีดำลงไปและหุ้มมันด้วยกระดาษสีแวววาวนี่
โอ้คุณพระมันดูเหมือนปลายปากกาเลย
บิงโกมีแค่เราที่รู้ความลับของเจ้าหลอดยักษ์นี่ มาปิดช่องนี้ด้วยของตกแต่งกันเถอะ และนี่ก็เป็นปลายอีกด้านของปากกาซึ่งต้องตกแต่งมันด้วย
ฉันทำเองพี่สาวเอาไปกันเลยอ่ะฮะเออนี่มันสไตล์อีนิดนี่อ่ะว้าวได้แล้ว
เจ๋งไปเลยสแมนธาฉันจะติดคลิปนี้ลงไปและฉันจะติดคลิปนี้ลงไป
<laughs> ฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนแซมมี่เราจะเอามันไว้ใส่ในปากกาจ้าและปิดให้แน่น
เยี่ยมเลยอืมฉันชอบของหวานน่ากลัวนะ
เฮ้ขอมั่งสิ
โอเคโอเคเอาไปเลย
ทีนี้ยุติธรรมหรือยัง งานสีรุ้งสามชิ้น งานสีดำสามชิ้น
เพื่อนๆชอบชิ้นไหนที่สุดคะ กดไลค์ให้สไตล์ของ Wednesday
และกดติดตามให้สไตล์อีนิดขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ <laughs>